ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะมาซื้อกล้องนะครับ เพื่อที่จะเอาไปถ่ายคลิปให้กับ FC หรือท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูนะครับ ให้มัน smooth ลูกตานะครับพี่นุ้ยมัน ให้มันเป็นอะไรที่ภาพที่คมชัดเลยนะใช้กล้องใหญ่เลยนะ ไม่ใช้โทรศัพท์แล้วนะครับ ใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่
นะครับ ผมก็มันเป็น
จะมีหรือเปล่า
ปีใหม่นะครับ เราก็จะเริ่ม สำหรับช่องนะครับทำใหม่ ๆ ก็คือใช้กล้องเลยนะครับ จะไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วนะครับ ก็ไปกันเลยครับ ผมไปดูว่ามีหรือเปล่านะครับ อันนี้
ถ้าไม่มีอ่ะ
นะครับ ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ก็นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าไม่รู้ว่าที่นี่จะมีหรือเปล่านะครับโรบินสันกำแพงเพชรนะครับ
ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีไปพิโลกครับผม ก็อันนี้นะครับเจ้ามือนะครับไปแล้วนะครับ ครัวพี่หนูนะครับตอนนี้นะครับ ผมถึงแล้วนะครับบิ๊กคาเมล่านะครับกำแพงเพชรนะเดี๋ยวนะครับไปดูนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของแคะแซะแงะกำลัง
เออ เยี่ยวนาน
หาผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ไม่ใช่นะครับกำลังดูนะครับว่าสเปคอันไหนที่ แคะแซะแงะจะใช้ได้นะครับก็
ต้องเปิดตัวได้ปะ
ราคาต้องจับต้องได้ด้วยนะครับ ก็พี่ต้นกัดก้านั่นแหละนะครับผมนี่
ครับสวัสดีครับ
นะครับก็เป็น
เป็นสาหร่าย
เสาหลัก
สาหร่าย
สาหร่าย
ใช่
ก็นั่นไงดูตรงหัวได้
อ๋อ นะครับ ก็ แมงวันหัวเขียวนะ <laughs> ดูนะครับ ก็พี่ต้นนะครับกำลังเช็คอยู่นะครับ ว่าอันไหนพอ
ช่วงปลายปีต้นปีราคาจะลดแรง
เนี่ยนะ
ใช่
ต้นปีนี่ลดหรือยังต้นปียัง
ลดแล้วเนี่ยลดราคาเต็มเลย
เนี่ยนะเนาะนี่นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าตัวไหนนะครับว่าแคะแซะแงะจะใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ต้นดูให้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็นี่นะครับสรุปแล้วนะครับว่าพี่ต้นเป็นไง
ของไม่มี
ของไม่มีนะครับก็ต้อง ไปพิโลกนะครับผมก็อันนี้นะครับบิ๊กคาเมล่ากำแพงเพชรก็เขาติดต่อให้เราด้วยนะใช่ไหมพี่ต้น
ใช่
เขาติดต่อให้เราด้วยนะครับว่าสาขาที่พิโลกนะครับยังมีของอยู่นะครับ ขอเบอร์โทรมาเรียบร้อยนะครับ
เขาบอกว่า อยากได้ไวก็ขับรถไปเอง
ก็นี่ นะครับเราอยากได้ไวก็ขับรถไปเองนะครับ ยังไงก็ที่กำแพงเพชรก็มีอยู่นะครับแต่เราจะไปที่พิโลกนะครับผมนี่ครับเขาให้เบอร์โทรมาแล้วนะครับสาขานี้นะครับให้ไปติดต่อที่พิโลกนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราไปกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับไป ก็นี่นะครับตอนนี้นะครับก็เดิน ไม่ใช่เดินดิขับรถไปนะครับก็จะไป ห้างที่ พิษณุโลกนะครับไปดูกล้องก็ ชื่อห้างอะไรพี่ต้น
เซ็นทรัลปะ
อะไรนะ
เซ็นทรัลพิษณุโลก
เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับก็จะเห็นว่าฝั่งโน้นนะรถเยอะเลยพี่ต้น นะครับเพราะว่านะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่วิ่งกลับนะครับน่าจะกลับกรุงเทพ นะครับเพราะว่า เป็นวันที่เท่าไหร่นะพี่โก วันนี้อะไรเนี่ยวันนี้วันที่3วันที่3นะครับของปีใหม่นะครับก็
เขาก็เริ่มกลับไปทำงานแล้วไง
จะ เริ่มกลับไปเตรียมตัวทำงานนะครับก็อะไรประมาณนี้นะครับก็นี่นะครับถึงแล้วนะครับผมก็พิษณุโลกนะครับก็ เราจะขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะครับว่า เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับว่าจะมีกล้องที่แคะแซะแงะอยากได้หรือเปล่านะครับผม
วนกี่รอบ
ฮะ
วนกี่รอบหาที่จอดเนี่ย
หลายรอบอยู่ นะคนเยอะ
ก็ดูดิ
นะรถเยอะมากนะ
รถเยอะมาก
ก็เราจะรีบไปซื้อเลยจะรีบกลับบ้านนะครับ ก็นี่นะครับผมถึงแล้ว บิ๊กอะไรนะ
บิ๊กคาเมล่า
บิ๊กคาเมล่านะครับผมก็ นี่นะครับกล้องเยอะเลยนะครับ ก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็จะให้ พี่ต้นนะครับดูก่อนว่าสเปคอันไหนนะครับที่เหมาะกับแคะแซะแงะก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าที่นี่มีนะครับเพราะว่า พี่ต้นโทรมาเช็คแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูในร้านกันนะครับ ก็นี่นะครับเลือกอยู่ 3-4 ชั่วโมงนะครับก็สรุปตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับพี่ต้นบอกว่าเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับว่า จะยังไงนะครับก็เดี๋ยวดู test ดูก่อนนะครับเพราะว่า test ของจริงกับดูใน YouTube นะครับไม่เหมือนกันนะครับเราต้อง test ดูเองเลยนะครับ ก็นี่นะครับอุปกรณ์แถมเยอะมากนะครับคนขายนะครับ FC แคะแซะแงะด้วย นะครับ แจ๋วเลยนะครับก็เดี๋ยวก็น่าจะลดให้เราอีกเยอะนะครับ <laughs> นี่นะครับพี่ต้นนะครับก็เทส ให้ดูนะครับ นี่ครับอุปกรณ์แถมเยอะมาก
โหเหลือเฟือ
เหลือเลย เหลือเหรอพี่ต้น
เหลือ
นี่นะครับ โอ้นะครับก็ถ่ายหนังแบบเราไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ แก้ว ก็นี่นะครับผมกล้องได้แล้วนะครับ FC นะครับบอกว่าบ่นว่าเสียงไม่ค่อยดังนะครับก็จะจัดไมค์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าขอเสียงดังๆอีกหน่อยนึงนะครับก็เดี๋ยวจะเร่งให้สุดเลยแล้วกันนะครับ ก็จะได้ฟังกันถนัดถนัดนะครับจะได้ไม่หลงงานนะครับ ก็นี่นะครับผม ถึงบ้านนะครับภารกิจเสร็จสิ้นนะครับวันนี้ ก็ได้กล้องนะครับผมแล้วก็
ไม่ลอย
ไม้ลอยนะครับไม้ไร้สายนะครับไว้พูดไกลๆจะได้ยินเสียงดังๆนะครับผมก็สำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาให้ช่องแคะแซะแงะนะครับผมว่า เพิ่มเสียงหน่อยพี่อะไรอย่างนี้นะครับแคะแซะแงะ
ชัดแล้วคันนี้
แคะแซะแงะก็พัฒนาแล้วนะครับผมแล้วก็กล้องนี่นะครับแคะแซะแงะก็พัฒนาให้กับต้นปีเลยเหมือนกันนะครับก็จะให้กับ FC หรือท่านผู้ชมของแคะแซะแงะนั่นแหละนะครับได้ดู ภาพสวยๆนวลๆเนียนๆก็แล้วกันนะครับผมก็ถ้า คลิปนะครับตัวนี้นะครับแคะแซะแงะจะทำ จะปล่อยคลิปไว้ให้กับ FC หรือท่านผู้ชมนั่นแหละได้ดูว่าแคะแซะแงะนะครับได้อัปเกรดแล้วนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้นะครับผมก็ขอให้FC ของแคะแซะแงะนะครับให้รวยๆนะครับไม่เจ็บไม่จนก็แล้วกันนะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะครับผมก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะครับผมก็ยังไงนะครับ ชวนเพื่อนมากดติดตามช่องแคะแซะแงะให้ถึงล้านซับไวๆด้วยนะ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ